Good day ครับ คอนเทนต์นี้นะฮะ ผมจะมาขอพูดถึงความหมายของคำว่า have นะครับคำคำนี้เลย จริงๆต้องบอกว่าช่องผมเนี่ย จะพยายามสอนอะไรที่มันเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนับจากศูนย์เลยนะฮะเนื้อหาแบบนี้จะมีบ่อยๆ จริงๆ คนที่เรียนภาษาอังกฤษมาบ้างแล้วเนี่ยคำนี้จะง่ายมาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันแปลว่ามีนะฮะความหมายพื้นฐานเลยคือ have ก็คือมี อ่า นี่คือสิ่งที่ทั่วๆไปก็จะเข้าใจ แต่ผมก็เป็นมีความห่วงใยนักเรียนบางกลุ่มบางพวกหรือคนที่อยากเริ่มต้นภาษาอังกฤษแบบเริ่มจากศูนย์ อืมนับใหม่เลยเงี้ยผมก็จะเอาเรื่องเนี้ยมาลงไว้เป็นคอนเทนต์พื้นฐานให้ก่อน ช่วงปีที่แล้วนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย ปีปีหกหกเนี่ย ผมได้ลงไว้บอร์ดคอนเทนต์ลงไปเยอะอยู่นะครับ ก็จะสอนตั้งแต่เรื่องของ verb to be to do แล้วก็มีเรื่องทั่วๆไป แล้วแต่จะมีการ request สอดแทรกมาบ้าง แล้วก็เรื่องต่างๆที่เป็นความรู้ทั่วไป แต่สิ่งที่จะทิ้งไว้ได้เลยก็คือ grammar เริ่มจากพื้นฐานง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นคำว่า have เนี่ย มันก็คือหนึ่งในคำที่สำคัญมาก ได้อย่างหนึ่งคือคำนี้มันเขียนได้สองแบบ เห็นไหม ก็คือ have ที่ใช้ตัวตัว h a v e ใช่ไหมโอเคใกล้ไปนิดนึงที่อ่านว่า h air for fun have กับ h air สอเสือ has ซึ่งแปลว่ามีเท่ากัน เรื่องความหมายไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราไปแยกใช้อีกทีว่าใช้ยังไง จะใช้ตัวไหนขึ้นอยู่กับประธานของประโยคอพอนึกภาพออกไหมฮะ พูดแล้วก็เอาเลยก็ได้ถ้าเป็นสี่ตัวเนี้ยหรือมีค่าเท่ากับสี่ตัวเนี้ย เราก็ใช้ have ไป I you we they อยากรู้ว่าคำพูดนี้แปลว่าอะไรก็ย้อนกลับมาดูในคอนเทนต์เก่าๆผมนะฮะผมเคยสอนมาแล้วส่วนสามตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกับประธานสามตัวนี้คือ he she แล้วก็ it หรือคำที่มีความหมายเท่ากับสามคำนี้เรื่องนี้เคยพูดไว้บ้างแล้วนะเท่าที่พอจำได้แต่คอนเทนต์เนี่ยผมจะเน้นการใช้ have และ has ที่แปลว่ามีก่อนจริงๆต้องบอกว่านะฮะก่อนหน้านี้ verb to do เนี่ยผมยังสอนไม่จบนะ to be ก็ยังไม่จบ ยังไม่มี verb ไหนจบเลย แต่ว่าอยากลงเนื้อหาใหม่ๆบ้างเผื่อมีใครอยากจะเรียนอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ซ้ำเดิมๆนะ ก็ลงไว้แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไป สอนพวก verb to be to do ต่อก็ได้ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นการใช้ have เนี่ยไม่ได้มีอะไรยากเลยฮะเพราะว่า have เนี่ยมันก็เป็นกริยาแท้ตัวหนึ่งกริยาปกติทั่วไปอะนะเป็นกริยาปกติอืมหรือเราจะเรียกว่าเป็นกริยาหลักกริยาแท้อะไรก็ได้เนี่ย มันก็จะต้องมีช่องหนึ่งช่องสองช่องสามตามปกติทั่วไป ความหมายก็คือมีก่อน เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่มีนะ มันมีหลายความหมายแต่เอาแค่มีก่อน เราก็แต่งประโยคได้เลยอ่ะ I have ง่ายๆก่อนนะ เริ่มจากมีอะไรที่มันง่ายๆก่อน I have a coin อย่างเงี้ย ฉันมีเหรียญอยู่อันหนึ่งใช่ไหมเพราะ have แปลว่ามีใช่ไหมอ่า ฉันมีเหรียญอยู่อันหนึ่งเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะจำนวนเดียวก็ใช้ a การเรียนเรื่อง have ที่แปลว่ามีเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะได้พ่วงมาด้วยเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องพื้นฐานของพวกจำนวนปริมาณต่างๆ จะได้มาด้วย อ่ะลองเปรียบเทียบดูนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเหรียญมันมีจำนวนอันเดียวใช่ไหมก็หนึ่งอันก็เติม a ลงไป a coin แต่ถ้าพูดว่า I have money สังเกตว่า money เนี่ยมันไม่มี a นำหน้าใช่ไหมเพราะว่าฝรั่งเขาถือว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่นับไม่ได้อ่าเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเนี่ยแต่เหรียญเนี่ยมันเป็นอันๆใช่ไหมเหรียญนับเป็นเหรียญได้อะก็ใส่ a เข้าไปเหรียญหนึ่งเหรียญส่วนเงินเนี่ยมีเท่าไหร่ไม่ได้บอกแต่บอกว่ามีเงินอ่าอันนี้ใช้ง่ายๆก่อนตัด article ออกตัด a ออกไปก่อนกับนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมอ่าอันนี้เข้าใจง่ายๆแค่นี้นะอ่าเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก่อน ถ้าสมมุติประธานเป็น he เป็น she เป็น it ถูกไหมมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่คำว่า have เป็น has แต่ความหมายเท่าเดิมมันมี he has อ๋ออ่ะมีจำนวนเดียวก็ใช้ a นำหน้า he has มีอะไรดีเอาอ่ะโอเค he has a ring เขามีแหวนอยู่วงอืมเห็นไหมมี a อยู่เพราะแหวนมันนับได้ แต่ถ้าบอกว่า he has gold gold ทองนะทองเนี่ยมันนับไม่ได้ ถ้ายังไม่เอาไปใส่เป็นสายสร้อยสร้อยคอหรือเป็นแท่งเป็นอะไรเงี้ย พูดถึงทองเฉยๆลอยๆอย่างเงี้ย ส่วนแหวนมันเป็นวงๆมันนับได้ใช่ไหมก็จะตัดคำว่า a ออกกับสิ่งที่นับไม่ได้ อย่างนี้นี่คือหลักการใช้พื้นฐานก่อน เขามีแหวนหนึ่งวง เขามีกบมีทองอยู่ แต่ไม่ได้บอกว่าเยอะขนาดไหนมากขนาดไหน เป็นการพูดลอยๆอ่าอย่างนี้ ก็อะไรก็ได้ฮะแต่งไปเถอะ สมมติอ่าเราจะพูดว่าพวกเรามีอ่า we have อะไรดี We have good life พวกเรามีชีวิตที่ดีอ่าแปลคำว่าชีวิตกลับไปที่คำว่าดี ในภาษาอังกฤษคำคุณศัพท์มาขยายคำนามจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะ พวกเรามีชีวิตที่ดี life ปกติเขียนอย่างนี้ คือชีวิตเดียวใช่ไหมพวกเราหลายคนก็เปลี่ยน life เป็นคำนี้ lives อ่าไอ้พวกเรื่องเอกพจน์พหูพจน์นี่ต้องค่อยๆศึกษาไปนะฮะถ้าประธานเปลี่ยนเป็น she บ้างอะ she จาก have ก็เปลี่ยนเป็น has ใช่ไหม she has a good life เกิดความแตกต่างอะไรขึ้นครับ อ่ะ has ก่อน ชีวิตเดียวคนเดียวใส่ a ได้ ถ้าถือว่าเป็นนามนับได้หนึ่งคน a good life เธอมีชีวิตที่ดี เธอคนเดียว กับพวกเรามีหลายคนอ่ะมีมี a กับไม่มี a ใช่ไหมก็นี่คือวิธีการใช้จำนวนนับ นับได้นับไม่ได้ เอกพจน์พหูพจน์อะไรเรื่องเรื่องพวกนี้ก็เป็นประกอบผสมมาในการเรียนเรื่องคำว่า have อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งคลิปแป๊บเดียวห้านาทีหกนาทีกว่าแล้ว They พวกเขานะฮะ have อะไรของผมเขียนหนังสือ เริ่มง่วงแล้วนะฮะดึกแล้วนะพวกเขาอ่ะพวกเขาต้องใช้ have ใช่ไหมฮะ they พวกเขา three children children คำนี้ก็จะแปลว่าลูกนะฮะนี่ไงคำว่าสามพวกเขามีลูกสามคน they have three children คำว่าเด็กเป็นคำที่พิเศษนิดหนึ่งคือมาจากคำว่า child ที่มีคนเดียว พอมีหลายคนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น children โดยไม่ต้องเติม s ปกตินามทั่วไปต้องเติม s ใช่ไหมอ่าพวกเขามีลูกสามคน แต่ถ้าสมมติเราพูดว่า they have three dogs อย่างนี้ พวกเขามีสุนัขสามตัวอย่างเงี้ย สุนัขมันต้องเติมเติม s เข้าไปเพราะนับได้ จริงๆก็นับได้หมดแหละ แต่คำว่า children child เนี่ย เด็กเนี่ยลูกเนี่ยมันจะมีความพิเศษ ไม่ต้องไม่ต้องเติม s จะเปลี่ยนเป็นรูปอีกแบบหนึ่งเมื่อเป็นพหูพจน์ แต่ dog เนี่ยเป็นนามทั่วไป สามารถเติม s ได้ตามปกติ He has many friends เขามีเพื่อนหลายคน friend เพื่อนเห็นไหมนับได้เติม s เข้าไป many แปลว่าจำนวนเยอะหลายจำนวนมาก แปลว่าเขามีเพื่อนเยอะก็ได้ เขามีเพื่อนมากก็ได้ He has many friends เห็นไหมฮะ อย่างนี้เนี่ยจำนวนใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นพหูพจน์ทันที มากกว่าหนึ่ง เอาละแปดชั่วโมงแปดแปดนาทีครึ่งนะแปดชั่วโมง ไม่ใช่นะฮะ เอาแค่นี้ก่อน ให้รู้แล้วกันว่าคำว่าคำว่า have has นั้นมีความหมายแปลว่ามี แบ่งแยกการใช้ตามประธานสองกลุ่ม ไปทบทวนดูแล้วกัน ไม่ยากอะไรฮะ เรื่อง have แล้วเจอกัน episode หน้า goodbye ครับ